ป๊าดตายแล้ว นั่นไงศูนย์ตรวจโควิดกรุงเทพมหานครคิวเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะทุกคน
ว่าที่น่ะ
แปดร้อยเมตรกลับรถ
เอาไงดีนี่นี่นี่จอดว่างน่ะนะ สวัสดีค่ะตามใจฉันวันนี้นะคะเราจะไปที่ศูนย์ตรวจโควิดของกรุงเทพมหานครนะคะเป็นที่ที่ตรวจฟรีแต่เขาบอกว่าคนเยอะต้องไปจองคิวตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะเดี๋ยวรอพี่เขาก่อนนะคะเพราะว่าพี่เขาจะไปเราจะพาพี่เขาไปตรวจโควิดกันค่ะมาแล้วค่ะทุกคนเดินมาเลยค่ะ นู่น
เราลืมเอาไอ้นี่มา
ไปไหนคะ วันนี้ไปไหนคะ
วันนี้จะไปตรวจหาเชื้อค่ะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วค่ะแวะซื้อเสบียงที่เซเว่นนะคะพี่ๆเขาไปซื้อของกันเดี๋ยวเราต้องเตรียมความพร้อมกันก่อนค่ะนี่ปิดแมสนะคะอีกหนึ่งชั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เราก็พกเจลแอลกอฮอล์ตลอดนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวรอพี่เขามาเราจะไปต่อกันเลยนะคะมากันแล้วนะคะ นี่ คนขับรถก็มาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะไปเลย ไปค่ะทุกคนเสบียงพร้อมคนพร้อมนะคะ เราไปเลยค่ะใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ
แค่กล่องเดียวกล่องเดียวของเราเอง
ขณะนี้เวลา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยทุ่งเกล้าหนึ่ง
สิริสิริ <laughs> ขณะนี้ประมาณตีห้าครึ่งแล้วนะคะทุกคน เราก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วค่ะ
ก็ไปไกลอยู่เลยนะยายแมวมันน้อย
นี่ทุกคนมันใกล้จะถึงแล้วหรือว่ามันจะเป็นตลาดนัดหรือเป็นที่จอดรถ เดี๋ยวเราวน
ซ้ายเข้าสู่ซอยทุ่งเกล้าหนึ่ง
ซ้ายเลี้ยวซ้าย
อ๋อ เลี้ยวซ้ายไม่มี ไม่นะน่าจะเป็นที่จอดรถตรงนี้แหละ
โอ้ค่ะปฏิก็
ชัวร์
โอ้
อ่าพี่เธอ
นี่คือคิวเหรอ ป๊าดตายแล้ว
ชีวิตเหรอ
นั่นไงศูนย์ตรวจโควิดกรุงเทพมหานคร
ปฏิดูดู
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
คิวเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะทุกคน
ว่าที่น่ะ
แปดร้อยเมตรกลับรถ
เอาไงดีนี่นี่นี่จอดว่างน่ะนะ
เอาอะไรไม่หน่อย
ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเลยค่ะข้ามไปตรงโน้น คนเยอะมากเลยค่ะ รถก็เยอะด้วย นู่น คนเยอะมากเลยอ่ะ ไปเลยค่ะไปเลย
บัตรประชาชนเตรียมมา
เราต้องเดินไปจากข้างในนี้ตรงนี้เลยอ่ะนี่คือปากทางเฉยๆนะเนี่ย ดูค่ะ ดูรถ รถเยอะมากๆแล้วก็นี่ก็เป็นทางเข้านะคะทุกคน นี่อยู่ซอยคุ้มเก้าหนึ่งทับห้าค่ะ โอ้ my god คิวยาวมาถึงข้างนอกเลยค่ะทุกคนประมาณสามสี่ห้าร้อยแล้วมั้งตอนนี้ ตีห้าครึ่งเองอะค่ะ บรรยากาศ รอบๆก็ เป็นทุ่งทุ่งนาสีเขียวสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย เดินไกลมากๆเลยอะ
มีครับเขาเปิดแล้วครับเขาเปิดข้างในแล้ว มีครับมีครับ เขาเปิดข้างในแล้วครับเปิดแล้ว
บรรยากาศ รอบๆก็ เป็นทุ่งทุ่งนาสีเขียวสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย เดินไกลมากๆเลยอะ
มีครับเขาเปิดแล้วครับเขาเปิดข้างในแล้ว มีครับมีครับ เขาเปิดข้างในแล้วครับเปิดแล้ว
ต้องมามอเตอร์ไซค์ มีรถออกมาด้วยนะต้องมามอเตอร์ไซค์
รถก็เยอะคนก็เยอะนะคะทุกคน ดูสิคะ มีรถแบบไม่มีทางให้รถออกเลยอ่ะมีแต่รถเข้าไปอ่ะ
มีเลนสวน
มีเลนสวนแต่สวนออกมาไม่ได้อะค่ะทุกคน จากปากซอยเดินมา น่าจะเป็นเกือบกิโลเลยมั้งคะเนี่ย รถก็เยอะคนก็เยอะค่ะทุกคน อันนี้เป็นเฉพาะแถวที่เดินเข้าไปนะเนี่ย เยอะมากๆเลยอ่ะ เป็นแถวที่เดินเข้าไปนะคะทุกคน เดินจากปากซอยมา มันก็เยอะมากเลยค่ะ ส่วนคนที่เดินสวนออกมาก็จะเป็นคนที่เขาไปรับบัตรคิวแล้วนะคะ
ถามที่คิวเท่าไหร่
ใกล้ถึงทางเข้าที่ตรวจแล้วนะคะทุกคน เดินมาไกลมากแล้วก็เหนื่อยมากๆด้วยตอนนี้ค่ะ นู้นดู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  ดูคนสิ คนเยอะมากอ่ะ นี่คือแถวนะคะ แถว
ช่วงบ่าย
แถว
มองทางมองคนแล้ว ครึ่งละห้าร้อย ก็รับแค่พันหนึ่ง น่าจะครึ่งละห้า
ใกล้ถึงแล้วค่ะ คนยังเยอะอยู่เลยค่ะทุกคน ทุกคนเราได้บัตรคิวที่เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ หนึ่งวันหนึ่งเขารับพันคน แต่ไม่ได้ตรวจค่ะ เพราะว่าเราตรวจรอบสอง คือเคยตรวจมาแล้ว ตอนนั้นคือเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ ก็เลยไม่ได้ตรวจรอบนี้ เท่ากับว่าวันนี้เราไม่ได้ตรวจนะคะ แต่ถ้าเราไป <coughs> แต่ถ้าเราไปโรงพยาบาล ที่เสียเงินก็สามารถตรวจได้ค่ะ เพราะฉะนั้น เราคงต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะทุกคน อ๋อที่นี่นะคะก็ สำหรับ ต่างชาติเขาก็ไม่รับตรวจ คนตรวจรอบสองที่เคยตรวจฟรีมาแล้ว เพราะว่าข้อมูลจะมีอยู่ในระบบเขาก็ไม่รับตรวจเหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยากจะมาตรวจก็คือสามารถตรวจได้ แต่ต้องเป็นการตรวจครั้งแรกแล้วก็ ไม่ ไม่เป็นต่างชาตินะคะ แล้วก็จะตรวจครั้งที่สองก็ได้ แต่ครั้งแรกต้องตรวจที่เสียเงินมาก่อนแล้วถึงจะมาตรวจได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปตรวจที่ โรงพยาบาลแบบเสียเงินแล้วล่ะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ